ณ ปัจจุบันนะครับ AAS Auto Detailing Center อะครับค้นหาผลิตภัณฑ์ที่ดูแลรักษารถยนต์นะครับให้ดีที่สุดภายใต้คอนเซปต์ The Perfection is in the Detail อะครับเพื่อที่จะดูแลรักษารถยนต์ให้กับลูกค้าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาครับและปัจจุบันนะครับเราได้คัดเลือกสรรแบรนด์ PROTECH Paint Protection Spray สำหรับรถยนต์คันนี้ครับแมคคาเรนเนี่ยเข้ามารับบริการพ่นฟิล์มปกป้องรอย ลักษณะของการปกป้องเนี่ยก็คือเรื่องของการไร้รอยต่อเนาะแล้วก็เรื่องของการที่ไม่มีคราบกาวที่ทิ้งไว้กับรถยนต์เลย มีความหนามากกว่า สองร้อยสามสิบ ไมครอน ลูกค้าสามารถใช้งานได้ตามปกติไปเลยนะครับผมรวมไปถึงการรับประกันครับเรารับประกันถึง ห้า ปี มันสามารถซ่อมเฉพาะจุดก็ได้ครับ หรือถ้าสมมติว่ามันเกิดแผลหนักขึ้นมาเนี่ยก็สามารถซ่อมเฉพาะรายชิ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ในส่วนของตัวราคานะครับสำหรับฟิล์มแบบพ่น PROTECH นะครับผมราคาเริ่มต้นนะครับไซส์ S จะอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับในส่วนของรถยนต์ Porsche นะครับผมเริ่มต้นราคาจะอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับและสำหรับรถยนต์ McLaren ไซส์เนี่ยครับจะอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับผมพิเศษสุดๆครับสำหรับการเปิดตัวฟิล์มแบบพ่นปกป้องรอย PROTECH จะมีส่วนลดให้อีกที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนอกเหนือจากตัวสีรถอะครับเราสามารถพ่นตัวล้อแม็กได้ด้วยเช่นกันนะครับราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน บาทนะครับผมแล้วก็สามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยเราจะคิดค่าสีในการเปลี่ยนล้อแม็กอยู่ที่ค่าสี สองพัน บาทนั่นเองก็คือรวมแล้วค่าสีสี่ล้อเนี่ยจะอยู่ที่ สี่หมื่น บาทนั่นเองครับผมหากท่านใดสนใจอะครับก็สามารถติดต่อทาง
Yes.
AAS Auto Detailing Center ได้ด้วยยังไงวันนี้โบ๊ทขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ